สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินอาหารแลงหรือว่าอาหารเย็นนำกัน มื้อนี้อาหารแลงของพวกเฮาก็บ่มีหยังหลาย ต้มมาม่าใส่น้ำใส แล้วก็ใส่เนื้อหมูติดมันพ่อแม่พี่น้อง เส้นก็แซ่บๆ ถ้าหากว่าผู้ใดอยากกินของแซ่บๆ แล้วก็ยี่ห้อนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง ข้อยไปซื้ออยู่ฮ้านเอเชียหรือว่าฮ้านจีนเนาะ ถ้าหากว่าผู้ใดอยากกินเส้นแซ่บๆนะพ่อแม่พี่น้อง เส้นคือคล้ายๆอยู่บ้านเฮาเลย เส้นบ่มีเหม็นเขียว บ่มีกลิ่นแป้ง แต่ว่ามันค่อนข้างจะจืด เพราะว่าบ้านเฮาหั่นน่ะเนาะ เวลากินแบบกินเส้นธรรมดาหั่นน่ะ มันค่อนข้างจะแบบออกแซ่บๆนัวๆหน่อยนึง แต่ว่าทางนี้หั่น เขาเจ้าน่าจะบ่ได้ใส่หยังมา เขาเจ้าแบบว่าเฮ็ดมาแล้วให้เฮามาต้มกิน หรือว่าให้เฮาปรุงเครื่องเอาหั่นน่ะ เขาเจ้าจะบ่มีถุงขนงขนอ ถุงเกลือให้เด้อ จะมีแบบนั้นโดยเฉพาะ จะมีแค่เส้นมาม่า แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าเฮามาเฮาก็เอามาต้มหรือว่าเอามาปรุงเอาจังซี่นะ ก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง สังเกตเบิ่งเส้นเหนียวนุ่มขนาด ก็ถือว่าแซ่บเด้อยี่ห้อนี้เด้อ ผู้ใดมักก็สามารถไปซื้อได้อยู่ฮ้านจีนหรือว่าฮ้านเอเชีย มื้อนี้ก็เป็นอาหารแบบว่าจานเดียวพ่อแม่พี่น้อง กินง่ายๆ แต่ว่าเฮ็ดนี่ก็ถือว่าพอดีเนาะ สี่คน สี่คนสี่ถ้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ข้อยก็ต้มใส่เนื้อหมูติดมัน แล้วก็โรยหน้านี่ก็เอาผักใส่ ผักนี่ก็เป็นผักกะหล่ำเนาะ ข้อยก็จะต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเด้อ กระเทียมนี่ก็จะหอบมาแต่ประเทศลาวพุ้นน่ะพ่อแม่พี่น้อง หอบข้ามน้ำข้ามทะเลมา อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปเด้อ น้ำซุปนี่ข้อยก็จะต้มใส่ฮากผักชี แล้วก็ใส่ขิง ใส่ขนอ ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็ใส่เกลือ น้ำตาล แค่นั้นเอง บ่ได้ใส่หยังหลายเนาะ เพราะว่าเนื้อหมูนี่ก็รู้สึกว่าเนื้อหมูมันสดหั้นนะ เนื้อหมูมันสด แล้วก็เนื้อหมูมันค่อนข้างติดมันจังซี่นะ มันก็เลยแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วอันเห็นหน้าๆมันนี่ มันๆนี่บ่ได้ใส่น้ำมันเด้อ มันออกมาจากเนื้อหมูติดมัน ก็ถือว่าเฮ็ดออกมามื้อนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นอาหารเฮ็ดให้ลูกชาย ลูกชายก็บ่เอาพี่น้อง ลูกชายบอกว่าบ่เอา มีผักว่าซั่น ก็เลยต้องได้เปลี่ยนให้นางใหม่ เฮ็ดคนละถ้วยคนละถ้วย กินคนละถ้วยพี่น้องเอ้ย ถือว่าแซ่บหลายมื้อนี้ ตั้งแต่เฮ็ดเฝอหรือว่าเฮ็ดต้มมาม่ามา เทื่อใดนี่ก็เฮ็ดแบบฟ้าว แต่มื้อนี้เป็นนำเครื่องมันครบติบ่ แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ เฮ็ดนี่คนละถ้วยคนละถ้วยนี่ก็ถือว่าหมดเลย แล้วก็อีกอย่างเนาะ ข้อยก็บ่ได้ต้มหลายหั้นนะ เป็นนำต้มน้อยติบ่ มันจั่งแซ่บ บางเทื่อหั้นต้มหลายๆหั้นก็บ่หมด แล้วก็บ่แซ่บ มื้อนี้ก็สังเกตเบิ่งว่า สีสันก็น่ากิน แล้วก็แซ่บก็หอมพี่น้อง เบิ่งแม น่ากินบ่ เนื้อหมูติดมันฉ่ำๆ ເລີຍມື້ນີ້ນະ. กินคนละถ้วยคนละถ้วย เป็นอาหารที่แบบว่ากินง่ายໆ อาหารจานเดียว ລູກຊາຍກໍກິນໄດ໋ນີ້ ລູກຊາຍກໍກິນຈົນໝົດພຸ້ນໃດ໋ ແຕ່ວ່າລູກຊາຍນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ຫຼາຍປານໃດເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຽງພາກນີ້ກະຈິອື້ໆອາໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງລາຍການໂຫນກະແສຫາກະແລ້ວ. ຈັ່ງແມ່ນຊາດພໍ່ແม่พี่น้องเอ้ย ຈັ່ງແม่ນຊາດມາຍາດເອົາລູກເອົາເຕົ້າເຂົາໄປເນາະ. ຕອນເຂົາຖືພົກຖືພາມາຕັ້ງ 9 ເดืອນກໍບໍ່ສົນໃຈ ຊັງເຂົາ ແມ່ຜົວກໍໄດ້ນະ ຊັງລູກສະໃພ້ ແຕ່ວ່າຢາກໄດ້ຫຼານ. ເບິ່ງແລ້ວກໍໄຫ້ກໍຮ້ອງນຳເຂົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດເປັນຄືຂ້ອຍແດ່ ຜູ້ໃດເບິ່ງແລ້ວໄຫ້ຄືຂ້ອຍແດ່? ຂ້ອຍນີ້ນັ່ງເບິ່ງແລ້ວກໍນັ່ງໄຫ້ຈົນສະອື້ນທື່ນທວງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນແລ້ວກໍອີ່ຕົນສົງສານເນາະ ຫົວອົກຄົນເປັນແມ່ຫັ້ນນະ ຈະແມ່ນໃຈຮ້າຍໃຈດຳຄັກ ຍ່າກໍໄດ້.